สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชม รถซิ่งของคุณตานะครับ รถซิ่ง เอาไว้ขายอะไรนะเอาไว้ขายถั่วขาย ข้าวโพด คุณตาเขาเอาไว้ขายถั่วขายข้าวโพดนะครับ นะครับ นี่เราอยู่เส้น ปากอ่างไปคลองน้ำไหลนะครับใช่ไหม เส้นปากอ่างไปคลองน้ำไหลถ้าผ่านมาก็ แวะอุดหนุนได้นะครับ ตายาย โอ้นี่เป็นสามล้อซิ่งเลยเนี่ย สามล้อซิ่ง ใช้อะไรนะเครื่องยนต์เป็นเครื่องอะไรอะ ใช้แก๊สเหรอ ใช้อะไรเติมน้ำมันนะน้ำมันเหรอหรือแก๊ส
แก๊สโซฮอล์
แก๊สโซฮอล์เอ้ยหรือแก๊ส
แก๊สทำแก๊ส
แก๊สถังเหรออ๋อแก๊ส
ธรรมดานี่เนี่ย
LPG คันนี้ใช้แก๊ส LPG นะครับ โอ้สวยเลยเนี่ย คันนี้ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
แต่มัน นั่นมันเองก็68,000แต่ค่ารถค่าเรือก็70,000เนี่ย
ซื้อค่าตัวรถมัน68,000นะครับ ค่าขนส่งด้วย70,000ประมาณ70,000โอ้สภาพยังกิ๊กอยู่เลยอะ
เป็นประมาณแล้วก็แค่ละ
ภาพกิ๊กเลยนะครับดู ไอ้ดู นี่ เลย สภาพสวยเลย เมื่อก่อนใช้ไอ้รถอะไรรถ
300 อย่างนี้เนี่ย
สาม ล้อแชมป์ใช่ไหม
ใช้น้ำมัน
อันนั้นใช้น้ำมันเบนซิน นี่มาเปลี่ยนนะครับ ยังซิ่งไม่พอ
จริง
ตาซิ่งไม่พอ <laughs>
น้ำมันก่อนน้ำมันแพงอ่ะเดี๋ยวนี้น้ำมันถูกแล้วเหรอ
อ๋อน้ำมันมาถูกแล้วเมื่อก่อนน้ำมันแพงก็เลยหันมาซื้อตัวนี้เอา ตัวนี้ประหยัดไหม
มันก็อย่างไรก็ไม่รู้
มันเป็นไงมันขับดีไหมหรือว่ามันไม่พอมือ <laughs>
เอารถจูงไปปั๊มสองหนแล้วเนี่ย
อ๋อเราไม่รู้ว่าน้ำมันแก๊สมันหมดเหรอ
แก๊สมันหมด
คือแก๊สก็ออกไปเติมอีกประมาณ5 กิโลนะ5 กิโลเติมที่ไหนนะท่าเสากระโดง ออกประมาณ5 กิโล
เจ้าดีมันอยู่ใกล้แล้วถ้าอยู่ไกลๆสักหน่อยเหยียบกำแพงแล้วเสร็จเลย
เอาเราเติมไอ้เบนซินไปก่อนไม่ได้ไงหรือไม่มีถัง
ไม่ได้อะ
ไม่ได้เลยแก๊สอย่างเดียว
แค่อย่างเดียว
อันนี้แก๊ส 100% นะครับ ใช้สตาร์ทมือแบตเตอรี่ ไม่ดูท้าย สวยอยู่นะ นี่นะสวยเลย สตาร์ทได้ไหมเนี่ยลองขอฟังเสียงหน่อยดิ ว่างไหม ตาไม่ค่อยได้ยินนะ ไม่ค่อยได้ยิน สตาร์ทได้ฟังหน่อยดิ
นะ
สตาร์ทได้ฟังหน่อย เฮ้ย ยังไงครับท่อซิ่งด้วย ข้างล่างจะเป็นแก๊สนะครับเป็นแก๊ส ได้เลย ดับเลย สวยเลยนะ เบาะสวยเลย ดับเลย โอ้ดับสวิตช์กุญแจครับสบายเลย เบาะยังใหม่อยู่เลยเนาะเขาบิ้วมาให้ใหม่หรือไงเนี่ย
ก็มาก็รถอย่างนี้เนี่ย
อ๋อเข้ามาแบบนี้เลย
จะซื้อเขาก็ทำอย่างนี้มาเนี่ย
อันนี้ กิจวัตรนะครับ ใช้ เอาขนข้าวโพด ขนถั่ว
เอาไว้เข็น
มาขาย
ไว้นั่นเอา
แล้วก็
อีกคันกับอีกคันแดงเอาไว้เข็นข้าวโพดเข็น
ไปวัดนะเนี่ยไปทำบุญ
ไว้วัดมั่งไป
ขับไปวัดไปทำบุญด้วยนะครับ ข้างหน้าจะเป็น
ตลาดนัดมั่งอะไรมั่ง
ตลาดนัดด้วยข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้ อันนี้มันอะไรนะ
แก
อ๋อนี่แตร
นี่
อันนี้แตรอันนี้อะไร
ไหนไอ้นี่แกไอ้นี่เลี้ยว
อ๋อเลี้ยว
แต่ก็อยู่แบบนี้ก็มันก็อยู่แบบนี้ก็เลี้ยวแบบนี้
อ๋อ
เมาก็ออกมา
รีวิวให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมก็ดู ว่าคุณตามีรถซิ่งด้วย <laughs> รถซิ่ง
เกียร์โซ่เซอร์อะไรเขาน่ะ มันใช่มันเกียร์รถยนต์น่ะ
เกีย ร์เหรอ
ตั้ง10,000นะจะเพราะเกียร์อย่างเดียวพอ
เกียร์อย่างเดียวเหรอ อ๋อเขาทำมาให้ใหม่แล้วเขาก็
มันมีวิ่งสองเกียร์ตอนนั้นสามเกียร์เกียร์ถอยเกียร์ ถอยเกียร์ที่ นั่น
แล้วตอนนี้มีกี่เกียร์
มีสองเกียร์
ตอนนี้มีสองเกียร์อ๋อมันเป็นเกียร์ออโต้เปล่า
เกียร์โซ่
อ๋อถอยอ๋อมันเป็นเกียร์ออโต้เลยครับ
เกียร์โซ่
นี่เดี๋ยวนี่เกียร์ออโต้ นี่ครับ นี่ใส่สบาย ตาขับสบายเลย
วิ่งไปเนี่ย มันเปลี่ยนเกียร์มันเองได้ไปอ่ะ
อ๋อเป็นเกียร์ออโต้ไง
นะ
ใช่ครับ
แล้วบิดมันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
อ๋อ
มันขับมาจากนครสวรรค์นั่น
เหรอ
ชั่วโมง
อ๋อ
มันมาส่งอ่ะ
เดี๋ยวลองเท้าผมขับหน่อยดิ เดี๋ยวผมซ้อนไปเนี่ยซ้อนหลังเนี่ยได้ไหม เดี๋ยวลองขับพาผมหน่อยผมจะนั่งนี้
นะ
ขับลองขับพาผมเดี๋ยวผมจะนั่งนี้ อีไป นี่นะ ว้าวไปแล้วครับ เออ เออ แล้วอ๋อใส่เกียร์แค่นั้นไปได้เลย โอ้ โอ้ <laughs> ซิงเลยเนี่ย เอาเรื่องเลย โอ้ อย่างเท่เลยอะ ดูท่อก็รู้ครับ ปลายไดด้วย เรียบร้อย สวยงามนะครับคันนี้ เรียบร้อยเลย มีคนมาดูเยอะไหมนะมีคนมาชมเยอะไหมเนี่ย มีคนมาชมเยอะไหม มีคนเขามาดูเยอะไหมรถอะ
ไม่ ดันเท่าไหร่หรอก
อ๋อแต่ก็มีใช่ไหม มีเขามาชมอยู่
แต่ในบ้านนี้ก็ไม่มีใครมีเจ้าเดียว
แล้วก็ใช่ มีคันเดียวในหมู่บ้านนะครับคันแบบนี้ แล้วคนที่ผ่านไปผ่านมาซื้อของอะ เขาไม่ถามว่าโอ้รถเท่อะไรเงี้ย เออ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝาก กดติดตามให้ด้วยครับผมขอบคุณครับ